เป็มเปียมไปด้วยจิตวิญญาณพลังของนักสู้พร้อมลุยจบงานไหวได้งานเพิ่มขึ้นใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต a า DC 1 2 0 X Series เร็วแรงเต็มกำลังด้วยเครื่องยนต์คอมมอนเรลสมรรถนะสูงถึง120แรงมา้า สะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้าเต็มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวด้วยหน้าเกี่ยวที่กว้างถึง3เมตรโครงชุดราวนิ้วโนมแบบโค้งดีไซน์ใหม่โค้งลงทำให้นิ้วโนมดึงต้นข้าวได้ตากกัวใบมีดเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวข้าวล้มได้ดี คอลำเลียงขนาดใหญ่พร้อมกับสปริงโซ่ข้อลำเลียงช่วยให้การลำเลียงข้าวเข้าตู้นวดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผนึกกำลังกับระบบนวดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบตาเพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพชุดแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่มาพร้อมพัดลมหมุนย้อนทิศทางอัตโนมัติช่วยให้ทำงานได้ต่อเนื่อง เก็บเกี่ยวคล่องตัวมากขึ้นด้วยระบบเลี้ยวคูโบตาหรือเค u เทระบบเลี้ยวอิสระทำได้3รูปแบบแบบสปินเทินแบบซอฟท์เทิแบบ b r บรก Turn, บบ turn. ช่วงล่างดีไซน์ใหม่แข็งแกร่งสู้ไม่ถอยในทุกอุปสรรค ลุยนาหล่มได้ดีขึ้นด้วยตีนตะขับแบบบ้างสูงพร้อมลุยทุกสภาพผืวน,นาและสามารถยกตัวรถได้สูงขึ้น10เซนติเมตรรักษาสมดุลตัวรถอัตโนมัติด้วยระบบออโต้มอนโรช่วยให้ทำงานได้แม้สภาพผื้น,นาที่ไม่สม่ำเสมอ เย็นสบายทำงานได้ต่อเนื่องตลอดวันเสริมความแข็งแรงของประตูห้องโดยสารด้วยโครงเหล็กมาพร้อมหน้าต่างบานสไลด์ช่วยป้องกันและลดโอกาสให้ฝุ่นเล็ดลอดเข้ามาภายในห้องโดยสารเพริ่มความปลอดภัยในการทำงานที่เหนือขั้นกว่าด้วยกล้องมองหลังพร้อมจอแสดงภาพขนาดใหญ่ สบายยิ่งขึ้นพร้อมเสริมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ตอบโจทย์มากขึ้นด้วยพัดลมเป่าฝุ่นหมุนย้อนทิศทางบริเวณคอยร้อนง่ายต่อการบำรุงรักษารองรับระบบคิสคูโบตานวัตกรรมอัจฉริยะถึงเวลาท้าทายเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบตา DC 1 2 0 X Series เท่านั้นแรงครบจบเรื่องงานเกี่ยว